ครับแล้วก็บอยศิริชัยนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ต
ค่ะ
เอ บี แห่งปอกุ้งเผาหลักสี่จ้า
สะพานใหม่ค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะคะวันนี้ก็โอ้โหกำลังใจยังแน่นเหนียวแล้วก็เหนียวแน่น
ครับผม ใช่
แล้วก็แน่นเหนียวแล้วก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ
อ่าฮะ
เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะ
ค่ะ
ในเขตกรุงเทพแล้วก็ใกล้เคียงเราเจอกันบ่อยมาก
ใช่
ทุกคนจะได้เห็นนะครับภารกิจของผมที่พาภรรยาทำมา
ค่ะ
โอ้
หากินนะครับ
โอ้ยเนาะ
เดือนนี้
งง งงมากอยู่ดีๆก็ก็เป็นภรรยาซะแล้ว
หอมแก้มกันมือละเทียนึงก็ได้เป็นภรรยาที่มาได้ง่ายแท้
โอ้ย
เอา เขาต้องเรียกยังไงอ่ะตอนนี้
เออเออเมียกับเมีย
เดือนนี้ทั้งเดือนนะได้เจอกันบ่อยมาก
ใช
อ่าใช่แล้วค่รับ
นะครับทุกคนจะได้เห็นว่า ผมและแฟนของผมก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถว
ค่ะ
อ่า
กรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
อย่า
เราก็จะหากินอยู่แถวนี้แหละค่ะขอบคุณ <laughs> วันนี้ขอบคุณปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่ที่ให้โอกาสกับ
ครับผมหลักใช่แล้ว
ครับ
แอนแล้วก็พี่บอยกลับมาอีกครั้งรวมไปถึงอรดีแบนด์แล้วก็พี่ก๊อฟด้วยนะคะก็วันนี้ก็ คง
อบอุ่นเหมือนเดิม
อบอุ่น
นะครับแล้วก็ขอบพระคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทางร้านแล้วก็แฟนคลับของพวกเรานะครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอเสียงสายหมอสายมวลหน่อยเร็ว ใครยังไม่เมารีบเลยนะครับ
ทำไมคะ
เอา
มันสิได้ม้วนเด้
สิเดมวนไปน้ำกัน
โอ้ เร่งจังเลย
ส่งมอบหนึ่งซิงเกิลจากพี่บอยศิริชัยครับ
ละมันบ่แมนดอกลาที่เจ้าเห็นมาบ่แม่นหลายใจเขาเอิ้นมีอัธยาศัย ทักทายยิ้มให้ผู้แสบผู้สาวเป็นหมู่กันไว้เป็นอายก็แม่นแต่อยากเป็นแฟนกับเจ้า อยากได้ไว้เป็นผู้สาวก็มีแต่เจ้า นั่นแหล้วคน งาม เฮ้ย
หนึ่งซิงเกิลจากพี่บอยครับ
เพลงนี้นะฮะ มอบพิเศษสำหรับคนรักเดียวใจเดียวนะจ๊ะ จากข้าวสารแลนด์ครับผม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเขาเจ้าเขา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเอิดอายว่าคนหลายใจ ละเอ้ยเว้าไหมละมันบ่ใช่ ดอกนาที่เห็นแจกเฟซแอดไลน์คืออัธยาศัยของอายเด ละบ่เคยหลอกขับบานเกี่ยวพาคนอยากคบหาก็มีแต่เจ้าคนนี้ บ่เข้าข่ายดอกคนหลายใจเว้าผิดเว้าไหมละมันบ่ใช่ อีหลีที่เห็น ยิ้มให้ทักทายก็สื่อความหมายน้องเป็นพี่ เป็นเพื่อนหยอกเบาจาพาอาทีมักแท้อิลีก็มีแต่เธอ ละเด้อ น่าเฮ้ย ใจยังว่าบ่ไหลทั้งบ่หน่อยใจยังว่าบ่ไหลทั้งบ่หน่อยเด้อเพ่งกับบ่ไหลต่อยผู้สาวมักแต่เจ้านั่นละแม่นยังเจอมักแต่เจ้านั่นละแม่นยังเจอคือต่อถึงคนเดียวจังมันเดียวดัง บุญอายมีบ่นอบัดพ่อคนงามสวยอำคำผู้งามของอายอีหลีรูปบานบานไอ้ว่าบ่มีมองตีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวว่าเขาบึกยาวยาวอย่าเป่าสิว่าลายใจเผยความในฟังอายก่อนแน่ผู้สาวบ่เว้าเล่น เป็นหมาหยอกในชั่วคราวมักผู้สาวคนนี้อีหลี แหง แหงเสียงเสียงเสียง เออ ฟังไอ้แจ้งแถลงฟังไอ้ก่อนฟังไอ้แจ้งแถลงฟังไอ้ก่อนหลักฐานออเดอร์อย่าลงเถิดอาจคิดใจอะไรผู้สาวสู้กับเจ้าเอาแฟนกับเจ้านั้นบ่แม่นคำตัวคิดได้ใจเจ้าชั่วบ่เป็นตัวลวงหลอกหมานบ่นอผู้สาวคือเว้าหลายต่างคือปีขาด